สมุนไพรชนิดนี้นะครับไม่ได้ช่วยแค่แก้ช้ำในหรือช้ำรักครับเพราะว่าถ้าช้ำรักผมแนะนำว่าไปหาไก่มาหมักดีกว่าฮะเพราะว่าเขาช่วยเรื่องของบำรุงสมองและความเครียดได้ครับง่ายๆนะครับสิ่งนี้คือใบบัวบกนั่นเองคือผมเชื่อนะครับว่าทุกคนคิดว่ามันคือสมุนไพรแก้ฟกช้ำไปแล้วแต่จริงๆแล้วมันคือสมุนไพรไม่สิต้องเรียกว่าสุดยอดสมุนไพรช่วยเรื่องของสมองเลยครับเพราะว่าเขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารนะครับที่สามารถช่วยเสริมสร้างเซลล์สมองได้แล้วก็เรื่องของความจำครับแต่นอกจากที่ผมว่าไว้นะครับมันยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกอย่างการช่วยให้นอนหลับได้ดีครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆคือมันมีฤทธิ์คล้ายกับยาคลายความเครียดที่มาในรูปแบบของธรรมชาติอย่างไงอย่างนั้นเลยแล้วก็ช่วยเรื่องของการลดความดันแล้วก็เรื่องของริ้วรอยได้ด้วยนะและก็แน่นอนครับเรื่องของช้ำครับซึ่งช้ำในที่นี้นอกจากจะช้ำในตามที่ทุกคนคาดการไว้แล้วมันยังช่วยช้ำนอกด้วยครับก็คือเราสามารถเอามันไปพอกตามบริเวณที่ช้ำเพื่อช่วยแก้อาการนั้นได้เหมือนกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำและหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับคือเรื่องของปริมาณต่อวันว่าเราควรจะรับประทานเท่าไหร่ถ้าเป็นน้ำใบบัวบกนะครับผมแนะนำว่าสักประมาณ 200ถึง250 มิลลิลิตรก็พอแล้วถ้าเป็นสารสกัดใบบัวบกเองนะครับอันนี้คือแล้วแต่เลยว่ากินแบบของแบรนด์ไหนนะครับเพราะว่าแต่ละแบรนด์มันจะมีพวกสารสำคัญที่ไม่เท่ากันไปดูข้างกล่องครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องกินเกินกว่านั้นและอย่างสุดท้ายคือใช้ภายนอกครับก็คือแก้รอยฟกช้ำพวกนั้นเราจะใช้แค่ไหนก็ได้ ไม่ได้มีจำกัดครับอยู่ที่ว่าเราช้ำเยอะช้ำน้อยก็คือเอามาตำให้ละเอียดละเอียดนะครับถ้าใครมีโกร่งก็เอามาหมุนกับโกร่งกับลูกโกร่งสักพักหนึ่งนะครับพอมันละเอียดเสร็จแล้วเริ่มมีน้ำออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอาผ้าก๊อซรองนะครับเอาใบบัวบกที่มันเป็นแบบผงแล้วรวมถึงน้ำของเขาด้วยเอามาใส่แล้วก็ไปแปะกับบริเวณที่เราช้ำได้เลยครับแล้วก็ราดน้ำไปสักนิดนะครับเพิ่มความอร่อยไม่ใช่ครับเพิ่มสรรพคุณหยอกเล่นครับส่วนเราควรจะใช้บ่อยแค่ไหนต่อ1สัปดาห์ถ้าเป็นการกินผมแนะนำ 2-3 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอมากๆเลยครับส่วนเรื่องของช้ำนะครับก็ใช้ได้ทุกวันครับจนกว่ามันจะหายและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับคือเรื่องของโทษแล้วก็ใครไม่ควรทานข้อมูลจุดนี้ครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่แคปชั่นเหมือนเดิมเหมือนEP ที่แล้วสุดท้ายนี้ครับใครเคยดูแลสุขภาพด้วยใบบัวบกบ้างลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ